ครับผมงั้นเดี๋ยวขึ้นข้างบนก่อนเลยเนาะ
ได้ได้ได้
ก็ไปนั่งของด้านใน ก็เดี๋ยวค่อยให้ถาม
ครับวันนี้ตามที่
ถ้าเริ่มมา
ผู้ต้องหาบ้านออมเบสมามอบตัวแล้ว มีการประชุมแล้วก็มีดำเนินการยังไงครับ
ครับสืบเนื่องนะครับจากคดีนี้เป็นคดีเมื่อเดือนกันยาเมื่อปีที่แล้วนะครับมีผู้เสียหายทั้งหมดในจังหวัดสงขลานะครับ348 ราย
ครับ
นะครับมาแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนนะครับในคดีนางสาวกองทองเกิดพุ่มนะครับมีการโกงแชร์กันนะครับ โกงแชร์กัน <coughs> มูลค่าความเสียหายทั้งหมดในจังหวัดสงขลาอย่างเดียวนะครับประมาณ106 ล้านนะครับ106 ล้าน <coughs> โดยจะมีสภ.ในจังหวัดสงขลาทั้งสิ้น10 สภ.ได้รับความเสียหายนะครับผู้เสียหายประมาณ348 รายนะครับแล้วก็วันนี้นะครับทนายไก่ที่เป็นทนายของ ผู้เสียหายผู้ต้องหานะครับได้นำผู้ต้องหาทั้งสองคนมามอบตัวนะครับโดยคนที่1นะครับ นางสาวกองทองเกิดพุ่มนะครับ แล้วก็คนที่2นะครับนายธนสิทธิ์เกิดพุ่มนะครับนำผู้ต้องหาทั้งสองมามอบตัวในวันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
หมายจับเราออกเมื่อวันที่22 มีนาแล้วก็เขาก็เตรียมการมาแล้วก็มามอบตัว
ครับ
นะครับข้อหาที่เราแจ้งไปนะครับร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนร่วมกันฉ้อโกงประชาชนนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าเกิดความเสียหายแก่ประชาชน
ครับ
นะครับเพราะวันนี้ลาบ่าย 3นะครับทางสภ.เมืองสงขลานำโดยผมนะครับแล้วก็ทีมงานนะครับได้รับมอบตัวไปเรียบร้อยแล้วครับ
จากการที่ท่านไปสอบสวนเขาแล้วรับสารภาพเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ในส่วนของ <coughs> การรับสารภาพก็เมื่อกี้คุยเบื้องต้นแล้วทั้งสองรายนะครับว่ามีการ <coughs> ฉ้อโกงจริงนะครับโดยพฤติการก็คือว่าเดือนกันยาเมื่อปีที่แล้วนางสาวกองทองเนี่ยได้เปิด Facebook ในชื่อของนางสาวกองทองนะครับหลอกลวงชักชวนประชาชนในพื้นที่จังหวัดสงขลาและพื้นที่โดยรอบนะครับมาร่วมกันลงทุนออมเงินนะครับโดยแบ่งผลตอบแทนอย่างเช่น 10,000 บาท 10 วันได้ผลตอบแทน 2,000 15,000 10 วันได้ผลตอบแทน 6,000 ก็จะหลอกให้มาเรื่อยๆนะครับหลอกมาเรื่อยๆจนกระทั่งผู้เสียหาย หลงเชื่อนะครับแรกๆก็ <coughs> ให้ผลตอบแทนดีนะครับหลังจากนั้นก็มีการ พอได้เงินเยอะก็ทำการหนีไป
ครับ
ครับหนีไปแล้วก็ <coughs> จนกระทั่งวันนี้นะครับมามอบตัวเรียบร้อยครับ
ครับ
ที่นี่คือเขารับผิดชอบยังไงบ้างครับต่อ
ใน รวมทั้งสิ้นนะครับ348รายในผู้เสียหาย เงินหมุนเวียนทั้งหมด106ล้านนะครับเมื่อกี้ได้คุยกับทนายไก่ทนายเบื้องต้นของผู้ต้องหา
ครับ
นะครับเขาบอกว่าก่อนที่เขาจะมอบตัวเนี่ยเขามีการประสานกับ <coughs> ผู้เสียหายจำนวนทั้งสิ้น340ราย
ครับ
นะครับเพื่อเป็นการชดใช้เงินมีการตกลงกันว่าจะชดใช้กันยังไงก็ตอนนี้เขา บอกแล้วว่า ดำเนินการเสร็จสิ้นเรียบร้อยประมาณ340ราย
ครับ
นะครับ
เราส่งสารวันไหนครับท่าน
ส่งสารคิดว่าไม่น่าเกิน2วันนี้ครับ 2นี้เดี๋ยวจะรวบรวมหลักฐานทั้งหมดส่งสารต่อไป
และผู้ต้องหาวันนี้คือได้คนนี้